ถือทองคำสู้เงินเฟ้อ โดยทาง Peter Schiff แนะนำว่าให้ถือทองคำดีกว่า ดีกว่าการถือ currency ต่างๆ เพราะทองคำนั้นคือเงินที่แท้จริง ที่ผู้คนต่างหลงลืมมันไปว่า ทองคำนั้นมันถูกใช้งานให้เป็นหน้าที่เป็นเงินมานับพันปีแล้ว เหตุผลแค่นั้นก็สามารถพิสูจน์ได้แล้วว่า ทองคำมันใช้ได้ผล เหตุผลง่ายๆก็แค่นั้นเอง ในขณะที่เงินกระดาษเพิ่งเข้ามาไม่กี่ร้อยปี แต่ก็อย่างที่เราเห็น มันมีช่วงขาขึ้นแล้วก็ดับสูญไป แต่ในขณะที่ทองคำนั้นยังคงอยู่ ซึ่งที่ผ่านมาก็จะเริ่มสังเกตเห็นได้ว่า ธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกนั้นกำลังทยอยตุนทองคำเพิ่มกันมากขึ้นเรื่อยๆ มากกว่าที่เคยเป็น โดยเฉพาะในช่วง 10 ปีให้หลังล่าสุดนี้ ยกตัวอย่างจากปริมาณการถือครองทองคำในรอบ 10 ปีของเอเชีย ในปี 2013 ถึง 2022 ประเทศจีนมีอัตราเพิ่มขึ้น 90.73% ประเทศไทยเพิ่มขึ้น 60.2% สิงคโปร์เพิ่มขึ้น 20.68% ญี่ปุ่นเพิ่มขึ้น 10.55% มาเลเซียเพิ่มขึ้น 6.84% โดยราคาในปัจจุบันทองคำก็อยู่ที่ราวๆ 2,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ซึ่งก็ถือได้ว่าทองคำได้มีราคาสูงที่สุดเป็นประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ แต่อย่างที่รู้ๆกันอยู่นั้น ราคาทองคำมันก็ไม่ได้พุ่งสูงขึ้น แต่มันเป็นเพราะค่าเงินดอลลาร์ที่มีมูลค่าในตัวเองลดลงต่างหาก ซึ่งสาเหตุที่ประเทศต่างๆเลือกถือทองคำนั้นก็เป็นเพราะว่ามันเป็น asset ที่ไม่ได้ถูกควบคุมโดยรัฐบาลสหรัฐ หรือรัฐบาลใดๆในโลกนี้ และนอกจากนั้นทองคำมันยังเป็น asset ที่ไม่มีใครสามารถสร้างมันขึ้นมาได้เอง เสกขึ้นมาได้เอง ถ้าอยากได้มาครอบครองก็ต้องขุดเหมืองเอา ซึ่งมันก็ทำให้โลกของเรานั้นกลับไปสู่ยุค The Gold Standard ที่มีการใช้ทองคำหนุนหลังเอาไว้อยู่ นั่นก็คือยุคก่อนปี 1971 ที่เป็นยุคก่อนที่ทางสหรัฐอเมริกาจะฉีกสัญญาและประกาศออกมาว่า จะทำการยกเลิกผูกติดค่าเงินดอลลาร์สหรัฐกับทองคำ โดยเงิน US ดอลลาร์ก่อนปี 1971 นั้น ใครก็ตามที่ถือมันเอาไว้ ก็เท่ากับถือทองคำอยู่ ซึ่งมันแตกต่างกับในสมัยนี้ที่เงินดอลลาร์สหรัฐนั้น มันเป็นเพียงแค่กระดาษใบหนึ่งที่ถูกเสกขึ้นมาจากอากาศที่ไม่มีค่าในตัวมันเอง